เกิดมาเพิ่งรู้ว่าโยเกิร์ตมันทำง่ายมากๆครับ และเมนูนี้กำลังเป็นกระแสสุดฮิตอยู่ใน TikTok ด้วย นั่นก็คือเมนูกรีกโยเกิร์ตครับ อร่อยสุขภาพดีและมีประโยชน์มีวิธีการทำที่ง่ายแสนง่าย เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาทุกคนไปทำกรีกโยเกิร์ตกันครับ นี่ ขั้นตอนแรกครับใช้นมจืด 2 ลิตรตั้งเตาให้นมอุ่นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ อย่าใช้ไฟแรงและคนอย่าหยุดมือไม่อย่างนั้นนมจะไหม้ได้นะครับ นมอุ่นได้ที่เราจะมาเติมหัวเชื้อโยเกิร์ตด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติยี่ห้อไหนก็ได้ครับ นม 2 ลิตรแม็กก็จะใช้โยเกิร์ต 2 ถ้วยครับ คนนมกับโยเกิร์ตให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเอาแรปพลาสติกมาคลุมไว้แล้วนำไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้ 1 คืนครับ ตื่นเช้ามาเอาออกจากตู้เย็นทิ้งไว้ข้างนอกสักครู่เดียวนะครับ เราก็จะได้โยเกิร์ตรสธรรมชาติแบบไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม พร้อมทานแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะว่าโยเกิร์ตของเรารสชาติจะเป็นยังไงครับ แต่นี่ยังไม่ใช่โยเกิร์ตที่เราต้องการนะครับ วันนี้ที่เราจะมาทำนั่นก็คือกรีกโยเกิร์ตครับนำผ้าขาวบางนะครับ มาใส่ตะแกรงเพื่อเตรียมกรองโยเกิร์ตครับ เราจะกรองเอาแต่เนื้อโยเกิร์ตที่มีความเข้มข้นนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากเทไปเนี่ยมันจะมีน้ำใสๆออกมา น้ำตัวนี้เราเรียกว่าน้ำเวย์ครับ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นเวย์ตัวเดียวกับคนที่เล่นกล้ามเขากินกันหรือเปล่า <laughs> ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อย
แต่กลิ่นมันโยเกิร์ตมากๆ
หาอะไรหนักๆมาทับไว้ด้านบนอีกสักทีหนึ่งนะครับ แม็กจะทิ้งไว้ในตู้เย็นอีก1คืน เพื่อเป็นการรีดน้ำออกครับ และอันนี้ก็คือน้ำที่ออกมาจากโยเกิร์ตรอบแรกนะครับ เยอะมากทุกคน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กรีกโยเกิร์ตของเราชวนคุณแม่มาชิมด้วย เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันนะ หน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำหรือเปล่า ไปดูกันเลยใช่ป่ะ
ใช่
กินโยเกิร์ตป่ะ
กินโยเกิร์ต
เนี่ยเชื่อไหมว่าเนี่ยคือน้ำที่ออกมาจากนม
เหรอ
ใช่จริงๆมันกินได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่อันเนี้ยหนูจะทำเป็นโยเกิร์ตแบบเข้มข้นอ่ะที่มันจะเกือบเหมือนชีสเลย เขาเรียกว่ากรีกโยเกิร์ต
อ๋อไปทาเอาครกไปทับนม แล้วเป็นน้ำอย่างนั้นออกมา
ใช่ใช่ใช่นะฮะเอามาดูนี่เดี๋ยวมาดูนะ นี่เราจะได้เนื้อโยเกิร์ตล้วนๆอยู่ด้านในนี้ฮะ
เออ
นี่ครับโยเกิร์ตครับทุกคนครับโอ้ นี่เลย เหมือนชีสเหมือนกันนะ
นะ
นี่
เออ
เหมือนครีมชีสเลยอะว้าว น่ากินไหม
น่ากิน
<laughs> เอามาดูทุกคนดูดิหน้าตาดีมากเลยอะ เดี๋ยวให้แม่ลองชิมก่อนนะฮะ นี่ อ่ะแม่ลองชิมสิรสชาติจะเป็นยังไง อ่ะ เป็นไง
มัน
มัน แล้วมีรสชาติอะไรอีก
เปรี้ยวนิดๆแบบโยเกิร์ต
เปรี้ยวนิดๆแบบโยเกิร์ต แต่มัน
มัน
เราไม่ได้ใส่เกลืออะไรลงไปนะก็จะมีน่าจะมีความมันๆออกเปรี้ยวหน่อยๆโอ้อร่อยไหม
มันออกเปรี้ยวหน่อยๆอร่อย
<laughs> ฝีมือหนูเองเลยนะเนี่ย
เหรอ
ทำขายได้นะเนี่ยได้เยอะด้วยทำง่ายมากแม่ขอชิมบ้าง
ทำได้ แล้วใช้นมอะไรอ่ะ มาทับอย่างเงี้ย
มันมากเลยนมจืดทั่วไปเลย
เหรอ
ใช่ครับนมจืดทั่วไปเลย
แล้วมันทำไมกลิ่นคล้ายๆทำไมโยเกิร์ตอ่ะ
มีวิธีการทำคุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะฮะแต่แม่เขายังไม่เห็น <laughs> เราเอานมมาอุ่นในหม้อใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เอาโยเกิร์ตที่เราซื้อในถ้วยอ่ะ
อ๋อ
คนลงไปเลยแต่ไม่ต้องให้เดือดนะแล้วเราก็หามาปิดแล้ว ทิ้งไว้ข้ามคืนมันจะกลายเป็นโยเกิร์ตแล้ว แต่จริงๆแบบนั้นก็กินได้แล้วนะฮะแต่ถ้าเอามา
ทับเอาน้ำมันออก
ทับ กรองแล้วน้ำออกก็จะเหลือแต่โยเกิร์ตแบบเข้มข้นมันจะไม่เหลวๆเหมือนที่เรากินกลีกโยเกิร์ตที่ได้นะครับจะมีความคล้ายกับครีมชีสมากครับจะมีรสชาติมันๆออกเปรี้ยวนิดๆมีกลิ่นโยเกิร์ตหนักๆหน่อยสามารถทานสดๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับหรือใครจะเอาไปทำขนมก็ได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยแม็กชอบกินอะโวคาโดกับโยเกิร์ตอยู่แล้วครับแต่เดี๋ยวแม็กจะเอาอะโวคาโดผลไม้ต่างๆนะครับรวมถึงพวกธัญพืชเนี่ยมาโรยด้านบนด้วยครับแล้วก็ราดน้ำผึ้งลงไปแบบนี้อีกนะฮะโอ้โห มันน่ากินมากทุกคนเดี๋ยวลองชิมกันดูอีกทีนึงนะฮะว่ารสชาติเนี่ยมันจะเข้ากันหรือเปล่า มองไปมองมาหน้าตามันเหมือนไอศครีมมากๆเลยครับทุกคน นี่ นะ
อร่อยเนาะ
อร่อยมากเหมือนนี่คือเข้ามากเลยอ่ะ
อร่อยอร่อย
โอ้มันครับมันแล้วจะมีกลิ่นหอมโยเกิร์ตหน่อยๆนะแล้วก็ ตัดหวานด้วยน้ำผึ้งนิดๆนะครับ เจอคอนเฟกเข้าไปหรือแบบผลไม้อบแห้งอย่างนี้เข้าไปนะ
อร่อยอร่อย
ฟินมากเลยทุกคน
อืม
เมนูเพื่อสุขภาพนะ กินแล้วไม่ต้องกลัวอ้วนด้วย นะฮะ
มันอร่อยอ่ะ
อร่อยมากครับดีมีประโยชน์ครับนะเอาลองทำกันดูนะทุกคนนะทำกันที่บ้านครับกินง่ายๆแล้วก็ ประหยัดมากครับ เพราะถ้าไปซื้อกินนะโอ้โหหมดนี้ก็น่าจะเป็นพันแล้วนะแต่นี้ใช้งบหลักร้อยเองครับเอาไปลองทำตามกันดูนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ของเราสองคนแม่ลูกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ชอบนะยิ่งใหญ่เลย <laughs>